เอาล่ะทุกท่าน ฉันจะเริ่มเปิดราคาการประมูลแล้วนะเจ้าคะ ขอเริ่มที่10ตำลึงเจ้าค่ะ
10 ตำลึงเลยเหรอ
ใครจะให้เท่าไหร่เจ้าคะ
2ตำลึง ข้าให้15ตำลึง
ข้าให้20ตำลึง
ข้าให้30ตำลึง ข้าให้35ตำลึง
35ตำลึง มีท่านใดให้มากกว่านี้ไหมเจ้าคะ
ฉันให้40ตำลึง
ยังมีใครสู้ไหมเจ้าคะ
ข้าให้50ตำลึง
60ตำลึง
70ตำลึง
80ตำลึง
ข้ายอมแพ้แล้วท่านเจ้าพญา ข้าสู้ไม่ไหวจริงๆ
80ตำลึง ถ้าอย่างนั้นฉันขอปิดการประมูลเลยนะเจ้าคะ ดิฉันขอยกมัสยาให้กับ ท่าน
ข้าให้8ช่าง
8ช่าง เท่ากับ160ตำลึงเลยนะเจ้าคะ ถ้าเช่นนั้นผู้ที่ชนะการประมูลและได้ตัวมัสยาไปครอบครองก็คือท่านผู้นี้เจ้าค่ะ
ข้าให้16ช่าง
โอ้โห ช่าง
ว่าอย่างไรเล่า ข้าให้มากกว่า1เท่า นางมัสยาผู้นั้นต้องเป็นของข้าใช่หรือไม่
ในเมื่อท่านเจ้าพระยาเดชามนตรีเป็นผู้ใหญ่ที่กระผมนับถือมากที่สุด กระผมขอความเป็นธรรมในการประมูลครั้งนี้ด้วยขอรับ
ถ้าอย่างนั้น คนที่จะได้ตัวมัสยาไปก็คือ ท่านขุนนเรน
ทำไมขอรับท่านเจ้าพญา
มันจริงอย่างที่ท่านขุนพูด การประมูลมันจบลงไปแล้ว ก่อนที่พ่อสมุทรจะเข้ามา แล้วถ้าเกิดว่ามีคนอื่นมาให้มากกว่านี้อีกล่ะ พ่อสมุทรจะทำยังไง จะปล่อยไป หรือว่าจะทวงฝิ่น
เธอคือความรักแท้ แม้ไม่อาจอยู่ร่วมกัน เหนือพื้นดินใต้บาดาลมันคงไกลกันเกินไป แต่ยัง